สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เวลากับน้อง
นี่เรากับ เมษา
วันนี้นะคะ เรามาเล่น ดินเบากันนะคะ
มา
คือนุ่มมากนะคะ อันนี้ก็คืออะไรของแม่นะคะ แม่ทำ
อันนี้ของหนู
ซื้อจากที่ไหนซื้อที่จากร้าน
ซื้อจากร้านขายของเล่น ในราคาเพียง 20 บา
ได้ทั้งหมดกี่สี
ท ได้ทั้งหมด 12 สีนั่นเองค่ะ มีสีดำ สีเหลือง สีส้ม สีเขียว
โอ้
สีชมพู
มันนุ่มมากอ่ะมันสมสีเกินอ่ะชอบมาก
สีแดง สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีชมพู เอ้ย สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วก็สีขาว แล้วก็สีม่วง
เราสามารถประดิษฐ์เป็นอะไรคะ เป็นของเล่น
เป็น ของเล่น
รูปสัตว์ต่างๆเป็นรูปสัตว์ต่างๆ
เป็นของ เป็น ผักผลไม้คนได้เยอะเลย
รูปสัตว์ต่างๆเป็นรูปสัตว์ไหนน้องเมย์ได้อะไรได้พิซซ่าไหนพิซซ่าเป็นไงบ้างโอ้ว้าวน้องเมย์เอามือออกสิไหนให้คุณดู
มี
โอ้อันนี้เป็น
สวยแลนโบว์
แล้วน้องเมย์ก็กำลังทำแรนโบว์เป็นขนม
ขนมพิซซ่า
อะไรนะ ขนมอะไร
ขอได้ เสียง
ขนมอะไรที่ไปซื้อกับพี่ปออ่ะน้าปออ่ะ
ไก่มันเปล่าไปเก็บเห็ดมันใส่มา
โอเค ไหนลอง ไหนขอดูสิน้องเมย์สวยไหมน้องเมย์สวยไหมนี่ไงคะไหนพี่เวย์ได้กี่ชิ้นแล้ว
เราจะมาทำแฮมเบอร์เกอร์กัน
มันจะคล้ายๆดินน้ำมันแต่มันไม่ติดเล็บติดมือนะคะเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่มันติดมือค่อยอ่ะ
แล้วมันจะเบาด้วยนิ่มดีด้วยนะคะ จะปั้นง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
เรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กัน
ลองทำแฮมเบอร์เกอร์
เราใช้แค่นี้
แฮมเบอร์เกอร์ทานได้ไหมคะ
ทานไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวตาย
มันเป็นสารเคมี
มันเป็นสารเคมีนะคะ โอเค
แต่อันนี้สำหรับเด็กนะคะ
ไหน ทำแฮมเบอร์เกอร์น้องเมย์ทำแฮมเบอร์เกอร์นี่ก็แฮมเบอร์เกอร์ด้วยป่ะนี่
หนูทำลูกปลา
ไหนคะโอเค
แต่กินไม่ได้ไม่มีสารเคมีแต่กินไม่ได้
มันจะมีอุปกรณ์ก็คือมีมีดด้วยนะคะ มีมีดตัดด้วยตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆด้วย
นี่มี 3 อัน อันนี้มี 2อันเป็นมีดที่ปาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นมีด
ตัดเอาไว้ตัด
ทุกคนเราจะตัดแล้วนะแต่เราทำยังไม่เสร็จ
มาใส่ผักกันค่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ แป้ง อู้ยืดมาก
พอเทนี้หน้ากับผู้ใดช่วยไหน แหลก
แป้ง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 
เราทำปากสี
อะไร
แป้ง
ฟ้าก่อน
นี่
ทุกคนเราจะทำปากสีฟ้าค่ะ
และเราก็ทำกรอบแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้
แค่เหล่นหยาเถอะเว้ยฮือ
ดูสิคะดู
ยายเดี๋ยวให้น้องเรียนงานก่อน
นี่นะคะ เป็นผักอย่างนี้เลย
ว่าซื้อกระดาษมาให้พอ พอซื้อกระดาษ
ใส่เข้าไปเลย
ในกระเป๋ามีอยู่ตั้ง2-3ถุงเห็นมองไม่หาไม่เห็น
ต่อไปไปใส่เนื้อกันค่ะ
มีแต่ของ
อันนี้เป็นเน
เอาไปขอื้งหลานบอกเอาไปให้เราเก็บอยู่นะหาไม่เห็น
อ ประมาณอะไร ดีเราจะไม่รู้ เป็นเนื้อ
แต่ของอีหลาน
อยู่บนรถยายบนรถอะเว
ใส่ลงไปค่ะ เอาอะไรดีอีกดีนะ
ไหนทำเสร็จหรือยัง
อันนี้ใส่ไส้ค่ะ
ได้แล้ว
โอเค นี่ค่ะ น้องเมย์ทำอะไรอู้สวยจังเลยของเมย์ <laughs>
คืออะไรผมไม่รู้ เขาไม่บอกเราเนี่ย เราจะมาทำแบบงำงำ
โอเค เป็นการฝึกเล่นทำให้เรามีสมาธินะคะ
เอา
แล้วก็เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน
มันหัวล้วน
ไอ้สีเหลืองไง
นะคะสำหรับเด็กๆ เกิดความรักความสามัคคีกันกับพี่น้องนะคะ แล้วก็
หรือว่า ห้ามให้เด็ก3 ขวบหรือว่า1 ขวบห้ามเล่นนะเดี๋ยวเอาเข้าป่า
โอเคค่ะ ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า3 ขวบนะคะ
3ปี
เพราะว่าสามารถเขาไม่ทราบว่าตรงนี้คือมันรับประทานไม่ได้ใช่ไหมคะ มันกินไม่ได้
ค่ะแล้วเขาก็จับ
เอาเข้าปากซึ่งมันจะทำให้ติดคอ
เดี๋ยวนี้ค่ะหนูเซ เสร็จแล้ว
เสียชีวิตได้นะคะ
ไม่มัน
ทุกคนเราลองมาผ่าดู
สามารถ พอเรามีของเล่นตัวนี้สามารถทำให้เด็กห่างไกลอะไรด้วย
แม่หนูดีค่ะประกบไปแล้ว
ห่างไกลเทเลโฟน
ห่างไกลโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ไอเวลาผสมกันบ้างมัน
นี่คือประโยชน์ของดินเบานะคะ
บ่ถือ
โอเคค่ะสำหรับ EP นี้
เดี๋ยวทุกคนมาดูกัน
โอ้
เรามาผ่าให้ทุกคนดู
ยโคตรยืดอ่
ไหน
ว่าดูจะสวยหรือเปล่า
ะ ทุกคนดูนี่ค่ะทุกคนดูนี่ค่ะ
เอา มีมะเขือเทศแล้วก็มี
มันจะเป็นลายๆใช่ไหมน้องพี่เบย์ทำอะไร
ทุกคนค่ะทุกคน
เป็นมะเขือเทศ
ไหนมันจะเป็นสีลายๆข้างใน
ทุกคนมันก็จะมีเสียงค่ะ
ใช่
มาดู
แล้วเอาใส่ข้างใน
แม่มาดูหนูทุกคนดู
หยุด
ยืดมากนี่
ยืดอ่ะ ของพี่เวนเนาะของพี่หนาว
แล้วก็ ขอตัวลาไปเล่นก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
บายกระโดดเช็คกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ถ้าบ้านใครไม่มีก็สามารถคอมเมนต์ซื้อ
ย
ได้นะคะ
คอมเมนต์ซื้อของเราได้นะคะใต้คอมเมนต์เลย
เดี๋ยวเราจะจัดส่งให้ตามความต้องการของคนที่คอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ ใครอยากได้แป้งเบานะคะ อยากได้แป้งเบาดินเบานะคะ
ดินเบา
ไปเล่นนะคะ ก็สนใจก็คอมเมนต์มา
ไม่มีสารเคมี
โอเคได้ค่ะ
แม่ไม่ใช่มันถือคือมันกะหาย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ก็แล้วกับเช่นใหม่นะคะบ๊ายบาย
ไม่ติดชุดด้วยไม่ติดเสื้อ